JK โนขอนำเสนอบ้านสวนให้ชมนะคะ แปลงนี้มีทั้งสระน้ำ มีทั้งต้นไม้ มีทั้งบ้านพักนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะทุกท่าน พื้นที่ขนาด สอง ไร่ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนที่ครบครันเลยทีเดียวนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ สงบ ร่มรื่น มีต้นไม้น้อยใหญ่หลากหลายชนิด บ่อน้ำนี่นอกจากจะนำน้ำมาใช้ภายในสวนได้แล้ว ยังสามารถเลี้ยงปลาได้ตามใจชอบเลยทีเดียวนะคะ บนพื้นที่มีสวนกล้วยค่ะ กว่าร้อยต้น มีมะม่วง ขนุน ฝรั่ง มะพร้าวต่างๆด้วยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ ก็จะให้บ้างบางส่วนทุกท่าน ตามสภาพเนาะบ้านสวนสไตล์ธรรมชาตินะคะ ท่านใดต้องการซื้อเก็บไว้ แปลงนี้ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ พื้นที่ สอง ไร่พร้อมบ้านพัก ส่วนค่าโอนคนละครึ่งนะคะ อยู่ใกล้กับสถานพินิจถนนอุดร หนองบัวลำภูค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามหรือว่านัดเข้าชมพื้นที่นะคะ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดล่วงหน้าก่อนค่ะ หรือว่าสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรงกันก่อน เพื่อจะได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจมากกว่านี้นะคะ เพราะ JK โนแจ้งเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ